ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเร่งรีบชื่อเสียงของฆาตกรต่อเนื่อง กลายเป็นที่หวาดกลัวของทุกคน ตำรวจต่างพยายามตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีฆาตกรรมหลายศพที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายเดือน แต่กลับไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้ทุกครั้งที่เกิดเหตุ ไม่มีร่องรอยใด ๆ ที่บ่งบอกถึงตัวตนของฆาตกรเหยื่อทุกคนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และทิ้งไว้ในสถานที่สาธารณะพร้อมกับข้อความสั้นๆ ที่ถูกทิ้งไว้เป็นเงื่อนงำ ความมืดในใจคุณไม่อาจหลบหนี ข้อความนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัว หนึ่งในนักสืบที่รับผิดชอบคดีนี้คือสารวัฒนา ชายผู้มีประสบการณ์ยาวนานในการทำงานสืบสวน แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าคดีจะลึกลับเกินกว่าที่เขาจะคาดการณ์ได้ทุกครั้งที่มีเหยื่อใหม่ เขามักจะพบข้อความเดิมทิ้งไว้ และยิ่งทำให้คดีซับซ้อนมากขึ้น คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักสารวัตรธนาได้รับแจ้งว่ามีเหยื่อรายใหม่ถูกพบในสวนสาธารณะกลางเมือง เขารีบไปที่เกิดเหตุ และสิ่งที่เขาพบทำให้เขาต้องตกตะลึงอีกครั้งหนึ่งร่างของเหยื่อถูกทิ้งไว้ในท่าที่แสดงออกถึงความทรมานข้อความถูกทิ้งไว้เหมือนเดิม แต่คราวนี้มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกไป ข้างๆศพมีแสงไฟแฟลชจากกล้องที่ตกอยู่ทำให้ธนาเชื่อว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆในขณะที่การฆาตกรรมเกิดขึ้น เขากำลังเล่นเกมกับเรา ธนาพูดกับตัวเอง หลังจากพบร่างของเหยื่อในสวนสาธารณะสารวัฒนาและทีมสืบสวนเริ่มทำงานอย่างหนัก เพื่อหาความเชื่อมโยงระหว่างเหยื่อและฆาตกรต่อเนื่องที่ยังไม่สามารถจับตัวได้สิ่งที่ทำให้คดีนี้ยิ่งซับซ้อนขึ้น คือทุกครั้งที่ฆาตกรลงมือเขาทิ้งเงื่อนงำบางอย่างไว้ แต่ไม่เคยเป็นเบาะแสที่ชัดเจนพอจะนำไปสู่การจับกุม ธนานั่งลงที่โต๊ะในสำนักงานของเขามองไปที่กระดานที่เต็มไปด้วยภาพของเหยื่อและเบาะแสที่ถูกทิ้งไว้ทุกครั้งข้อความสั้นๆ ที่ทิ้งไว้ข้างศพทุกครั้งกลายเป็นปริศนาที่ยังไขไม่ออก ความมืดในใจคุณไม่อาจหลบหนี ในคืนนั้นขณะที่ฝนยังคงตกลงมาไม่ขาดสายธนาเริ่มรู้สึกได้ว่า เขากำลังตกอยู่ในเกมจิตวิทยาที่ฆาตกรสร้างขึ้น ขณะที่เขากำลังพิจารณาข้อมูลอยู่นั้น โทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้นเป็นเสียงของตำรวจสายตรวจ ที่เฝ้าดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่เมืองเก่า สารวัตรครับผมคิดว่าผมเจอเบาะแสบางอย่าง ตำรวจสายตรวจกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น มีคนเห็นชายคนหนึ่งที่ตรงกับคำบรรยายของผู้ต้องสงสัย เขากำลังเดินไปทางโกดังร้างใกล้ท่าเรือ ธนารู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น เขารีบเรียกทีมสืบสวนและขับไปยังสถานที่นั้น เมื่อไปถึงโกดังร้างทุกอย่างเงียบสนิท แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้องประตูโกดังถูกแง้มเปิดไว้เล็กน้อยธนาและทีมจึงเข้าไปสำรวจ เมื่อเขาเดินเข้าไปในโกดังสิ่งที่เขาพบคือเงาร่างของใครบางคนที่ยืนอยู่ในความมืด และก่อนที่เขาจะพูดอะไรชายคนนั้น ก็หันมามองด้วยสายตาที่เย็นชา คุณคือใคร ธนาถามอย่างระมัดระวัง แต่ชายคนนั้นเพียงยิ้ม และในมือนั้นมีอะไรบางอย่างที่ส่องแสงแปลกๆในแสงสลัว ในโกดังที่มืดและเงียบงันสารวัตรธนาจ้องมองไปที่ชายลึกลับที่ยืนอยู่ตรงหน้า แม้เขาจะไม่เห็นใบหน้าของชายคนนั้นอย่างชัดเจน แต่ความเย็นชาที่แผ่ออกมาจากตัวเขาสร้างความไม่สบายใจอย่างมาก นายเป็นใคร ธนาถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ชายคนนั้นไม่ตอบสิ่งเดียวที่ได้ยินกลับมาคือเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ทำให้ขนลุกธนาเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่องที่เขาตามล่ามานาน ทันใดนั้นชายลึกลับคนนั้นก็ขยับตัวธนารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า แต่แทนที่จะวิ่งเข้ามาหาธนาชายคนนั้นกลับวิ่งหนีไปในเงามืดของโกดัง หยุดเดี๋ยวนี้ ธนาตะโกนแต่ชายคนนั้นวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วธนาไม่รอช้ารีบวิ่งตามไปพร้อมกับทีมสืบสวนที่อยู่ใกล้เคียงการไล่ล่าฆาตกรเงาดำเนินไปท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมโกดังร้างทุกก้าวที่พวกเขาไล่ตามชายลึกลับกลับดูเหมือนจะรู้ทางหนีทีไล่ทุกซอกทุกมุมของสถานที่นี้ อย่าให้เขาหนีไปได้ ธนาตะโกนให้กำลังเสริมเข้ามาปิดกั้นทางหนีแต่ฆาตกรกลับหายตัวไปในความมืดของโกดังเหมือนกับเงาที่ไม่สามารถจับต้องได้ ธนาหยุดยืนหายใจแรงขณะที่มองไปยังความว่างเปล่าที่ฆาตกรทิ้งไว้ข้างหลังสิ่งเดียวที่เขาทิ้งไว้คือรอยเท้าบนพื้นโกดังที่นำไปสู่ท่าเรือร้าง เราพลาดเขาไปอีกครั้ง ธนาพูดด้วยความท้อใจขณะที่ทีมสืบสวนเริ่มเก็บหลักฐานรอบๆพื้นที่แต่เขารู้ดีว่าการไล่ล่าครั้งนี้ยังไม่จบและฆาตกรจะกลับมาลงมืออีกครั้งแน่นอน หลังจากการไล่ล่าที่ไม่ประสบผลสำเร็จในโกดังร้างสารวัตรธนารู้สึกถึงความท้าทายที่ทวีความซับซ้อนขึ้นแต่เขาไม่ยอมแพ้เมื่อกลับมาที่สถานีตำรวจธนาและทีมของเขานั่งลงเพื่อวิเคราะห์หลักฐานที่เก็บมาได้จากโกดังร้าง รอยเท้าของฆาตกรที่นำไปสู่ท่าเรือร้างนั้นเป็นเบาะแสที่สำคัญขณะที่ทีมสืบสวนตรวจสอบพื้นที่รอบๆพวกเขาพบรอยเลือดเล็กน้อยบนพื้นใกล้ท่าเรือซึ่งอาจเป็นของฆาตกรที่หนีไปธนาสั่งให้เก็บตัวอย่างเลือดเพื่อวิเคราะห์และยังพบเศษผ้าที่ขาดเล็กๆซึ่งอาจเป็นของฆาตกรที่ติดอยู่ในมุมหนึ่งของโกดัง ธนาเริ่มเชื่อมโยงเบาะแสทั้งหมดเข้าด้วยกันพร้อมทั้งค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่าเรือนี้ พวกเขาพบว่ามีโกดังลับๆแห่งหนึ่งที่ใช้เก็บของผิดกฎหมายโดยมีคนรู้จักกลุ่มผู้มีอิทธิพลในเมืองที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ ในระหว่างที่การสืบสวนดำเนินไปธนาได้รับรายงานใหม่จากห้องปฏิบัติการผลการวิเคราะห์เลือดที่พบใกล้ท่าเรือแสดงให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ ของมันตรงกับหลักฐานเก่าที่เกี่ยวข้องกับเหยื่อรายแรกในคดีนี้นั่นหมายความว่าฆาตกรเงาได้อยู่ใกล้กับสถานที่ที่เหยื่อรายแรกถูกพบ มันเหมือนกับว่าเขากำลังวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น ธนาพูดเบาๆขณะจ้องมองแผนที่บนผนัง ด้วยเบาะแสที่เพิ่มขึ้นธนาตัดสินใจว่าจะต้องวางแผนดักจับครั้งใหญ่ในสถานที่สำคัญที่เชื่อมโยงกับเหยื่อรายแรกนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะจับฆาตกรเงาที่ทุกคนหวาดกลัว หลังจากการประชุมที่เคร่งเครียดในสถานีตำรวจสารวัตรธนาและทีมสืบสวนรู้ดีว่า พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในการจับกุมฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังเป็นข่าวดังในเมืองพวกเขาวางแผนที่จะดักจับฆาตกรที่สถานที่ ซึ่งเชื่อมโยงกับเหยื่อรายแรกโดยตั้งทีมเฝ้าระวังและวางแผนปิดล้อมบริเวณนั้นอย่างแน่นหนา เราต้องมั่นใจว่าเขาจะไม่หนีเราไปได้อีก ธนาพูดอย่างหนักแน่น คืนที่วางแผนมาถึงทีมตำรวจออกปฏิบัติการภายใต้ความมืดมิดของคืนที่เงียบสงบทุกคนประจำตำแหน่งรอบบริเวณที่ธนาเชื่อว่าฆาตกรจะกลับมาที่นี่ เพื่อปิดฉากการฆ่าของเขาขณะที่ธนาและทีมของเขารอในความเงียบ แต่ความเงียบนี้กลับก่อให้เกิดความกังวลมากขึ้น เวลาผ่านไปอย่างช้าๆทุกคนต่างเตรียม พร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสำคัญ ทันใดนั้นธนาสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวในเงามืดใกล้ท่าเรือชายคนหนึ่งเดินออกมาจากมุมมืดของโกดังร่างของเขาดูคุ้นเคย และเมื่อธนามองเห็นใบหน้าของชายคนนั้นในแสงไฟ เขารู้ทันทีว่าคือใคร ฆาตกรที่เขาตามล่ามานาน นั่นเขา ธนาพูดเบาๆ พร้อมกับส่งสัญญาณให้ทีมเตรียมพร้อมปิดล้อม แต่ก่อนที่ธนาจะสั่งการฆาตกรรู้ตัวและเริ่มวิ่งหนีอีกครั้งการไล่ล่าท่ามกลางความมืดเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ทีมของธนาวางแผนล้อมเขาไว้อย่างแน่นหนา ขณะที่การไล่ล่าใกล้จะจบลงธนาสามารถควบคุมตัวฆาตกรได้สำเร็จ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือคำพูดสุดท้ายของฆาตกรเมื่อถูกจับได้ นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากที่ทีมตำรวจจับกุมตัวฆาตกรได้สำเร็จที่ท่าเรือทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงแต่ในความเงียบ หลังจากการจับกุมธนารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติคำพูดสุดท้ายของฆาตกร นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ยังคงก้องอยู่ในหัวของเขาเหมือนเป็นคำเตือนว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ เมื่อฆาตกรถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจธนาเริ่มสอบปากคำ แต่ทุกคำตอบที่ได้กลับมากลับเต็มไปด้วยปริศนาฆาตกร ไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และยังคงยิ้มเยาะเหมือน เขายังมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหม ธนาถามขณะจ้องมองใบหน้าที่ไร้อารมณ์ของเขา ไม่เลย คุณยังไม่รู้จักฉันดีพอ ฆาตกรตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น แต่คุณจะได้รู้ในไม่ช้า ขณะที่การสอบปากคำดำเนินไปทีมสืบสวนได้ค้นพบหลักฐานใหม่จากบ้านของฆาตกรภายในห้องที่ถูกล็อกไว้มีบันทึกลับบันทึกนี้เต็มไปด้วยรายชื่อของคนที่ฆาตกรวางแผนจะฆ่า แต่ที่ทำให้ธนาตกใจที่สุดคือรายชื่อสุดท้ายในบันทึกนั้นคือชื่อของเขาเอง ธนารู้ทันทีว่าฆาตกรนี้มีความเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เขาคาดไว้ และเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแบบสุ่มธรรมดา แต่เป็นการวางแผนอย่างซับซ้อนที่มุ่งเป้าไปที่คนบางกลุ่ม เมื่อการสืบสวนดำเนินไปลึกขึ้นธนาก็ได้รู้ความจริงที่น่าตกใจฆาตกรที่เขาจับกุมไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ใหญ่กว่าเครือข่ายนี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นทั่วเมืองเป้าหมายของพวกเขาคือการปลดปล่อยความมืดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของผู้คน ในห้องสอบปากคำที่มืดสลัวสารวัตรธนามองตรงไปยังฆาตกรที่ถูกจับกุมชายผู้นั้นยังคงนั่งนิ่งพร้อมรอยยิ้มที่แฝงด้วยความท้าทายแม้เขาจะถูกจับได้แต่ธนาก็รู้สึกว่าฆาตกรคนนี้ไม่ได้แสดงความกลัวหรือรู้สึกพ่ายแพ้เลย เธอไม่ได้ทำงานคนเดียว ธนาพูดขึ้นด้วยเสียงที่หนักแน่นมีใครอีกที่เกี่ยวข้อง ฆาตกรเพียงยิ้มเยาะอีกครั้งและกล่าวว่ามันไม่ได้สำคัญหรอกว่าคุณจะจับฉันได้ เพราะเกมนี้เพิ่งเริ่ม ธนารู้ว่าคำพูดนี้บ่งบอกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เครือข่ายลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการกระทำของคนคนเดียวแต่เป็นแผนการที่ถูกวางไว้หลายปี ในขณะที่ทีมสืบสวนทำการค้นหาเพิ่มเติมพวกเขาได้พบหลักฐานใหม่ที่บ่งบอกถึงความเชื่อมโยงระหว่างฆาตกรกับกลุ่มองค์กรใต้ดินขนาดใหญ่เครือข่ายนี้ไม่ได้เพียงแต่ก่อเหตุฆาตกรรมเพื่อความรุนแรงเท่านั้นแต่ยังมีการควบคุมอำนาจในเงามืดของเมืองธนาตระหนักว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นการไล่ล่าที่แท้จริงยังคงดำเนินต่อไป ขณะที่ทีมสืบสวนเตรียมตัวเพื่อเข้าจับกุมเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังนี้ธนารู้ว่าเขากำลังเผชิญกับศัตรูที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมเครือข่ายที่ซับซ้อนและอันตรายนี้อาจมีอิทธิพลที่กว้างไกลมากกว่าที่เขาเคยคาดคิด เราต้องจับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังนี้ธนากล่าวกับทีมของเขา ไม่มีใครรอดพ้นไปได้ หลังจากการประชุมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดในสถานีตำรวจสารวัฒนาและทีมสืบสวนรู้ว่า พวกเขาเข้าใกล้เครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมต่อเนื่องนี้มากขึ้นกว่าเดิม ข้อมูลจากการสอบสวนและหลักฐานที่พวกเขารวบรวมได้นำพวกเขาไปสู่สถานที่ลับซึ่งคาดว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเครือข่ายลึกลับนี้ แผนปฏิบัติการถูกจัดขึ้นอย่างรวดเร็วทีมตำรวจพิเศษถูกเรียกมาเสริมกำลังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการบุกเข้าจับกุมเครือข่ายที่ใหญ่กว่าที่พวกเขาเคยคิดธนารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะยุติเกมอันชั่วร้ายนี้ ในค่ำคืนนั้นทีมสืบสวนมุ่งหน้าไปยังโกดังลับที่ซ่อนอยู่ในเขตชานเมืองเสียงไซเรนของตำรวจเงียบลงเมื่อพวกเขาเข้าใกล้พื้นที่ปฏิบัติการท่ามกลางความมืดมีแสงไฟเล็กๆจากภายในโกดังทำให้พวกเขารู้ว่าเครือข่ายยังคงทำงานอยู่ พวกมันอยู่ที่นี่แน่ธนาพูดอย่างแน่วแน่ก่อนจะสั่งให้ทีมของเขาเข้าประจำตำแหน่ง การบุกเข้าไปในโกดังเป็นไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงทีมตำรวจเข้าจู่โจมอย่างเป็นระบบขณะที่พวกเขาค้นหาภายในโกดังสิ่งที่พวกเขาพบคือเอกสารลับใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมและการดำเนินการของเครือข่ายที่แฝงตัวอยู่ในเมือง ขณะที่ธนาและทีมเข้าใกล้จุดศูนย์กลางของเครือข่ายพวกเขาเผชิญหน้ากับหัวหน้าใหญ่ขององค์กรลับผู้ที่เป็นมันสมองอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมและควบคุมเครือข่ายอาชญากรรมนี้ เกมนี้จบแล้วธนากล่าวอย่างมั่นคง แต่หัวหน้าองค์กรกลับยิ้มและตอบกลับ คุณอาจจะจับฉันได้ แต่คุณจะไม่มีวันหยุดพวกเราได้ทั้งหมด สารวัฒนาและทีมสืบสวนยืนล้อมรอบตัวหัวหน้าเครือข่ายอาชญากรรมที่พวกเขาตามล่ามานาน ความเงียบในโกดังเต็มไปด้วยความตึงเครียดหัวหน้าเครือข่ายยังคงยิ้มอย่างมั่นใจแม้จะถูกรายล้อมไปด้วยตำรวจที่พร้อมจะจับกุม คุณคิดว่าคุณจะหยุดพวกเราได้งั้นหรือ หัวหน้าเครือข่ายพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยขณะมองไปที่ธนา แต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือ เครือข่ายของเรามีอยู่ทุกที่ ธนาไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้น เขามองตรงไปยังหัวหน้าเครือข่ายด้วยความมั่นใจ เกมจบแล้วทุกอย่างถูกเปิดเผยแล้ว ในตอนนั้นเองทีมสืบสวนได้เข้ามายึดเอกสารและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม และแผนการที่เครือข่ายนี้ ใช้ธนารู้ว่าการจับกุมครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นจุดจบของฆาตกรต่อเนื่อง แต่ยังเป็นการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในเมือง ขณะที่หัวหน้าเครือข่ายถูกใส่กุญแจมือและนำตัวออกจากโกดังเสียงเฮลิคอปเตอร์ของสื่อมวลชน และตำรวจดังขึ้นมาจากด้านนอกทุกคนรู้ว่าการจับกุมครั้งนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่ พวกเขาจะตามล่าเราอีก หัวหน้าเครือข่ายพูดครั้งสุดท้ายก่อนจะถูกพาออกไป แต่เราไม่มีวันหมดไปจากที่นี่ ธนามองตามด้วยความนิ่งเงียบขณะที่เขารู้สึกว่าภารกิจของเขาสำเร็จไปได้ในที่สุด แต่ลึกๆในใจเขารู้ว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองนี้ เครือข่ายที่ถูกทำลายไปในคืนนี้ อาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆของสิ่งที่ยังคงซ่อนอยู่